ต้องมาต้องมาคุยกับผมเลยครับไม้มันลอยมาจะมาติดตะข่ายผมแค่นั้นเองมันผมไม่คิดเลยว่าจะเป็นเรื่องวุ่นวายเพราะผมไม่ใช่คนผิดไม่ใช่คนอะไรเลย
ครับ อยากให้ เต้อะเขาพยายามที่จะ ตอนนี้เขาพยายามที่จะขอโทษขอโพยเราแล้วอะฮะ เรายังติดใจคาใจตรงไหนไหม
ไม่ถ้าขอโทษแทนอย่างนั้นมันมันไม่ได้ครับ
อืม
ต้องมาต้องมาคุยกับผมเลยครับ
ครับ
แล้วก็ประชาชนที่เขาเข้าใจผมผิด
อืม เมื่อวานที่เจอหน้าเขาก็เหมือนกับว่า
เขาต้องมา
อ้างไปอีกอย่างหนึ่งว่าไม่ใช่ทรงผมไม่ใช่อะไรเงี้ย
ใช่ครับที่นะที่เขาอ้างอะเขาเขาเขาต้องมีอะไรแน่เลยที่เขาอ้าง
อืม อืมอืม
เราคิดว่าเขามีความจริงใจในการขอโทษเราไหม
ผมว่าไม่ไม่ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะครับ
ไม่ค่อยจริงใจ
อืม
ใช่ครับ
ถ้าเกิดจริงใจจริงอย่างเจอเมื่อวานเขาต้องมาขอโทษใช่ไหมฮะ
อืม ถ้าจริงใจจริงเขาต้องมาคุยกับผมนี่ครับ
ครับ
คุยกับผมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่กับประชาชนให้เขารู้ไปเลย
ที่เขาพูด
อืม
ว่ามัน
แนวๆว่าเอ๊ะอาจจะเตรียมกันมาหรือเปล่าลุงใช่ตัวจริงหรือเปล่าอย่างวันนี้รับเงินมาหรือเปล่าลุงยืนยันหน่อยว่ายังไงบ้าง
ผมไม่เคยรับเงินกับใครครับ
อืม
แล้วที่ที่ที่เขาบอกว่าไม่ใช่ตัวจริงเนี่ยนั่นที่เรือแม่ก็คือคือผมเองนะครับ
อืม คือเรือก็เรือลุง
ใช่ครับไม่เชื่อถามคนแถวนั้นดูได้เขาจะชี้มาที่ผมคนเดียว
อื ม
ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงตอนนี้เขาส่งใครโทรศัพท์ติดต่อมาขอโทษคุยพูดคุยมีไหมฮะ
แน่นอนเลยครับ ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับ
ผลกระทบเรามันหนักหนาสาหัสยังไงครับ
อืม
แย่ตอนนี้ผมแย่
อืม คิดไหมว่าเราต้องมาเกี่ยวกับคดีระดับประเทศขนาดนี้อะฮะแล้ว
รู้ ไม่คิดเลยแค่แค่ขอนไม้มันลอยมาจะมาติดตะข่ายผมแค่นั้นเอง
ครับ
มันผมไม่คิดเลยว่าจะเป็นเรื่องวุ่นวายขนาดนี้
อืม อืม
พี่นิดความรู้สึกณขณะเนี้ยความรู้สึกของพี่นิดลึกๆแล้วยังไงคะพี่
ทุกครั้งที่มีข่าวลุง
ต้องการให้เขายังไงอะอืม
ตอนเนี้ยณตอนเนี้ย
ตอนนี้ผมต้องการให้เขามาขอโทษครับผมมาคุยกับผมแล้วก็ประชาชนที่เขาเข้าใจผมผิด
ครับ อืม ต้องเอากระเช้าต้องเอาอะไรมาขอโทษอย่างเป็นทางการไหม
โอ้ย ไม่หรอกแค่ตัวเปล่าผมก็ปลื้มแล้ว
เดี๋ยวค่อยๆว่าคือ
เดี๋ยว
ถ้าเกิดเขา
การเป็นการเป็นผู้แทนราษฎรนะนะนะควรจะช่วยเหลือประชาชนนะเป็นปากเป็นเสียงให้ประชาชนนะดูแลความเดือดร้อนให้ประชาชนแต่ไม่ใช่เป็นสสแล้วมาให้ร้ายกับประชาชนดูอย่างเนี้ยทำไมเขาบอกว่ากลัวทำไมต้องเป็นผมเข้ามาช่วยคนอย่างนี้จะสู้อะไรสสได้อะใช่ไหมคนประชาชนอย่างเนี้ย
คุณศิระคิดว่าการที่เขาแบบมาขอโทษโพสต์ Facebook อะไรเงี้ยเขา
ยังรออยู่เลย
เขาบอกหวังผลทางกฎหมายไหม
คือตอนนี้สสเต้โพสต์ขอโทษเนี่ยหล่อมาก
เออ
แต่การบรรเทาความเสียหายของผู้เสียหายเนี่ยได้บรรเทายังยังแต่คนโพสต์หล่อหล่อมากขึ้นด้วย
ที่เขาบอกว่าถึงลุงจะแจ้งความไปเขาก็ไม่โกรธเขามีสิทธิ์โกรธเราไหม
คือมันเป็นบ้านเมืองเรามันมีกฎกฎหมายเนาะทุกคนก็อยู่ภายใต้กฎหมายไม่ใช่สสแล้วจะทำอะไรก็ได้นะนะแล้วก็อำนาจหน้าที่มีอะไรให้ให้มาอ่านรัฐธรรมนูญด้วยนะแล้วก็ส่วนของ ไปดูจริยธรรมประมวลจริยธรรมสสด้วยก็ทำอะไรใช่ไหมแล้ววันนี้ สิ่งที่สสรับสารภาพเลยนะยังไม่ได้ฟ้องยังไม่ถึงศาลเลย รับสารภาพว่า ขอโทษลุง ที่ทำให้ลุงเสียหาย แปลว่ารับสารภาพว่าสิ่งที่ทำมาเนี่ย ทำความเดือดร้อนให้ประชาชน คนที่ ออกไปหาปลาเพื่อมันมัน ประทังชีวิต ลูก ต้องการกินกิน กินข้าว ตัวเองก็ตกงาน ไม่รู้อีหนูอีเหน่ไม่รู้ว่าคุณทำเพื่อประโยชน์ส่วนตัวเพื่อประโยชน์ของพรรคคุณหรือไม่เขาไม่เกี่ยวข้อง
พูดอะไรเลย
เมื่อเช้าเขายังโพสต์ว่าที่ขอนไม้มีมือมีอะไรใครมาเกาะด้วยยังเขายังเขายังโพสต์ในเรื่องนี้อยู่
โอ้ย อันนี้อันนี้อันนี้ผมผมไม่ทราบนะแต่แต่ผมเป็นคนอยู่ใกล้ๆผมยังไม่เห็นเลย
อืม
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 ลุงอยากให้เขา
แล้วเขาบอกว่าเห็นเสียงเรียกให้คนช่วยผมยังไม่ได้ยินเลย
เออ
ก็คือคุณลุงที่ออกมานี่คือเพื่อปกป้องชื่อเสียงของตัวเองใช่ไหม
ใช่ครับแล้วครอบครัวผมด้วย
อืม
อืม
ญาติผมด้วย
อืมตอนนี้ผลกระทบเกี่ยวกับครอบครัวยังไงบ้างถูก
อย่างมากเลยลูกสาวผมก็ไม่สบายเลยพูดง่ายๆเครียด
มอง อืม
ไหนเมียมาผมอีก
ครับ
แล้วญาติพี่น้องผมอีก
เพื่อนบ้านข้างบ้านในหมู่บ้านมี
อืม
มีปฏิกิริยาอะไรกับเราไหมคะ?
เขาก็เขาก็เขาก็เชียร์ผมนะเขาบอก ไปเถอะมัน มันเป็นเรื่องจริงเราก็ต้องไอ้นั่นใช่ป่ะเราไม่ได้โกหกเราพูดเรื่องจริงอ่ะ
อืม
ผมพูดจริงๆอะครับ
พอผมฟ้องประชาชนนะ ที่ ที่ดูอยู่วันนี้ มีประชาชนที่ต้องการไปหาปลาเพื่อไปเลี้ยงลูก กลางค่ำกลางคืนเสี่ยงอันตรายน้ำก็แรงตรงนั้นน้ำหมุนด้วย แต่มีสสคนหนึ่ง ไปทำให้เขาเสียหาย ทัวร์ลงให้คนด่าทั้งประเทศ ให้คนเกลียดชังทั้งประเทศ ควรจะมีสสอย่างนี้ต่อไปหรือไม่ นะแล้วก็ต้องรับผิดชอบกับความผิดที่ตัวเองได้ทำลงไปหรือไม่ นะ จะไม่ยอมขอโทษแต่คำขอโทษเนี่ย บอกสสเต้เลยนะว่าเป็นคำรับสารภาพกระทำความผิด ชัดเจนคุณมาแก้ตัวไม่ได้แล้วว่าคุณไม่ได้กระทำความผิดในฐาน ทำให้เขาเสียหายนะ